I know you told your friend you're not okay.
กรูปีมาที่ห้องฟาเต้แล้วร้องไห้ เธอขอโทษที่ทำผิดต่อเขา ถ้าไม่ไล่เขากับเทโจออกจากบ้าน วันนี้เทโจคงจะได้อยู่กับเขาแล้ว เธอขอรับผิดชอบกับความผิดทั้งหมด ฟาเต้กอดกรูปีและพาไปนั่งที่เตียง บอกถ้าแม่ได้ทำแบบนั้น เขาคงไม่สามารถรวบรวมความกล้าเพื่อจะผ่านการทดสอบไปได้ ไม่ว่าเทโจจะได้ยินเสียงเขาหรือไม่ ขอให้กรูปีช่วยอธิษฐานให้ความรักของเขาไม่สิ้นหวัง กรูปีบอกเธอจะรวบรวมเขากับเทโจให้เร็วที่สุดเพื่อลบล้างสิ่งที่เคยทำผิดลงไป สาธิตนำนมมาให้เทโจเพราะเธอไม่ได้ทานอะไรแต่เช้า เทโจบอกสาธิตว่าเธอสงสัยว่าเธอแต่งงานกับฟาเต้ได้อย่างไร และต้องการจะเรียนรู้เรื่องของเธอว่าเธอเป็นใครในช่วงเก้าเดือนที่ผ่านมา สาธิตก็เล่าเรื่องให้ฟังและบอกว่าเธอเคยทำร้ายตัวเองอย่างไรบ้างตอนที่ฟาเต้ไม่อยู่ รูปี้ก็เปิดวิดีโอตอนที่พวกเขาไปปิกนิกด้วยกันทำให้เทโจรู้สึกสะเทือนใจ สาธิตก็เล่าให้ฟังเพิ่มอีกว่าฟาเต้ดูแลสภาพไร้เดียงสาของเธอได้อย่างไรกัน รวมทั้งต่อสู้กับครอบครัวของเขาเพื่อจะมาดูแลและปกป้องเทโจ เทโจถามเกี่ยวกับจัสมินทุกคนเงียบ เธอถามว่าเธอมีปฏิกิริยาอย่างไรต่อการตายของอัมริก เลิฟลี่บอกจัสมินดูแลเทโจตอนที่เทโจสูญเสียความทรงจำ เทโจเสียใจที่จัสมินจะต้องมาลำบากเพราะเธอ เธอบอกเธอต้องการจะคุยกับจัสมิน ดาดี้แนะเทโจคุยในตอนเช้า เทโจรู้สึกแย่เมื่อรูปี้บอกจัสมินไปค้างที่บ้านสวีตี้ เพราะรู้ว่าเทโจโทษเธอทำให้ลูกเทโจเสียชีวิต เทโจก็ขอโทษพระเป็นเจ้าที่ทำให้จัสมินอยู่นอกบ้านเพราะเธอเทโจกลับไปในห้อง ย่าบอกสาธิตรูปี้ว่าอย่าบอกเทโจเกี่ยวกับการตั้งครรภ์ของจัสมิน หรือข้อตกลงการแต่งงานของฟาเต้และจัสมินเพื่อเห็นแก่เทโจในห้องนอน สาธิตสงสัยว่าจัสมินไปที่บ้านสวิตตี้ทำไม รูปี้บอกพรุ่งนี้ให้ไปพาเธอกลับบ้าน ส่วนจัสมินเดินบนถนนคนเดียวยามค่ำคืน นึกถึงเรื่องที่ฟาเต้อาฆาตเธอไว้ จัสมินตัดสินใจกลับบ้าน เนื่องจากเธอไม่กลัวฟาเต้หรือว่าการคุกคามของเขาอีกต่อไป ฝ่ายฟาเต้ขับมอเตอร์ไซค์มาจอดอยู่หน้าบ้าน เพื่อต้องการสัมผัสการมีอยู่ของเทโจ ทันใดของเล่นกังหันลมก็บินออกมาจากห้องเทโจตรงมาที่ฟาเต้ เขาถือว่ามันเป็นสัญญาณที่ดี จาสมินแอบที่มุมบ้านเห็นฟาเต้จึงเลิกคิดที่จะเข้าบ้านฝนเริ่มตกจาสมินก็แอบหลบฝนในรถที่ทิ้งไว้ข้างทางรู้สึกขยะแขยงกลับกลิ่นที่อยู่ภายในรถจาสมินจึงโทษฟาเต้สำหรับทุกสิ่งและสาบานว่าเธอจะแก้แค้นเขาให้ได้เช้าวันต่อมาเทโจเตรียมไปวิทยาลัยสาธิตป้อนโยเกิร์ตให้เธอบอกทุกอย่างจะดีขึ้นเพราะนักศึกษาและเพื่อนร่วมงานกำลังรออยู่เพื่อนร่วมงานสองคนเข้ามาทักทายเทโจ รูปี้ก็สนับสนุนให้เธอไปวิทยาลัยเมื่อเทโจออกไปแล้วเลิฟลี่ถามถึงจัสมินสาธิตบอกวันนี้เธอจะไปพาจัสมินกลับบ้านในขณะที่เจ้าของรถมาปลุกจัสมินกล่าวหาว่าเธอติดยาเข้ามานอนในรถเขาเขาโทรจะขู่แจ้งตำรวจจัสมินโต้กลับว่าเธอแค่นอนในรถเท่านั้นเธอยกรองเท้าครูดกับข้างรถทั้งยังถอดรองเท้าขว้างปาใส่เขาแล้ววิ่งหนีไปที่บ้านของฟาเต้มีพัสดุเป็นชุดเลโก้ที่แคนดี้ต้องการมาถึงโดยไม่ระบุชื่อผู้ส่งในขณะที่สมาชิกครอบครัวคิดว่าเป็นบูโซที่สั่งให้แคนดี้ซิมรันได้รับโทรศัพท์จากชายคนหนึ่งที่เยาะเย้ยเธอบอกว่าเขาเป็นคนที่ส่งของขวัญให้แคนดี้และถามถึงเรื่องราวแคนดี้ซิมรันต้องการรู้ว่าเขาเป็นใครในขณะที่ชายคนนั้นบอกให้เธอเดาเขารู้สึกตื่นเต้นเมื่อได้ยินเสียงของแคนดี้ เทโจขับสกูตเตอร์ออกมาเกิดเสียกลางทางเธอก็จอดรอเพื่อจะขึ้นรถสามล้อไม่ไกลจากที่รถเทโจเสียจัสมินนั่งอยู่ในร้านอาหารริมทางไม่ยอมสั่งอาหารจะโทรหาสาธิตก็แบตหมดเห็นอาหารที่วางที่แผงจึงเดินไปขโมยซาโมซาแต่ก็ถูกจับได้จัสมินขู่จะแจ้งว่าพวกเขารังแกเธอแล้ววิ่งหนีไปขณะเดียวกันชายสองคนที่เคยพยายามลักพาตัวเทโจก่อนหน้านี้นั่งรถสามล้อผ่านมาจำเธอได้ตัดสินใจที่จะแก้แค้นเธอชายสองคนก็ลงมาหาเทโจเทโจก็ขัดขืนทุบตีพวกเขาพอดีที่รถตำรวจผ่านมาลงมาจะช่วยชายสองคนก็รีบหนีไปก่อนที่จะทำอันตรายใดๆกับเทโจเทโจก็สงสัยกลุ่มชายคนร้ายเหล่านั้นสาธิตกลับมาบ้านร้องไห้บอกว่าจัสมินไม่ได้อยู่ที่บ้านสวิตตี้ขณะที่เทโจได้รู้ว่าจัสมินตั้งท้องเทโจตำหนิครอบครัวที่ปิดบังความจริงจากเธอและออกไปตามหาจัสมินในขณะที่จัสมินถูกเด็กบางคนแกล้งเธอนั่งลงกองที่พื้นรู้สึกอับอายขายหน้าเทโจมาที่นั่นขอโทษและกอดจัสมินขณะที่จัสมินตระหนักว่าเทโจกลับเข้าสู่ตัวตนและนี่คือไพ่ตายของเธอเธอคิดที่จะเอาเปรียบเทโจต่อฟาเต้มาพบบรูโซ บลูโซบอกว่าซิมรันดูเหมือนจะกลัวเกี่ยวกับบางอย่างในช่วงนี้ซิมรันขอให้เขาไปรับส่งแคนดี้ที่โรงเรียนทุกวันเขาไม่สามารถทำเช่นนี้ทุกวันได้เขากำลังจะซื้อรถเก๋งและสอนขับรถให้เธอเธอจะได้ไปรับส่งแคนดี้ตัวเองฟาเต้ก็ชื่นชมสีรถที่บลูโซเลือกทั้งสองก็ออกไปลองขับรถเทโจบอกให้จัสมินกลับบ้านทุกคนรอคอยด้วยความเป็นห่วงจัสมินเล่นละครอ้างว่าเธอจะไม่กลับไปด้วยปัญหาทั้งหมดในชีวิตเทโจก็เป็นเพราะตัวเธอตลอดเก้าเดือนที่ผ่านมาเทโจรังเกียจน้องสาวตัวร้ายอย่างเธอในเรื่องที่คิดว่าเธอเป็นคนเผาเทโจอีกเธอจะไม่กลับไปเทโจก็ขอโทษจัสมินขอให้เธอกลับบ้านจัสมินบอกตัวเธอสมควรได้รับผลเช่นนี้เนื่องจากความผิดพลาดในอดีตจะวิ่งหนีไปบอกว่าเธอจะไปทำแท้งลูกเทโจวิ่งตามพยายามหยุดเธอและตบหน้าเพื่อลดความคลั่งเทโจกอดจัสมินบอกว่าทารกจะเป็นห่วงโซ่ที่เชื่อมโยงทั้งสองครอบครัวเข้าด้วยกันในตอนกลางคืนครอบครัวสันทูมีความสุขเมื่อเทโจนำจัสมินกลับมาส่วนที่นอกบ้านรูปี้แจ้งทุกอย่างให้ฟาเต้ฟังฟาเต้คิดว่าจัสมินวางแผนของเธออีกครั้งจึงเข้าไปดูเห็นเทโจให้อาหารจัสมินคิดว่าครอบครัวและเทโจจะไม่มีความสุขอีกจากแผนการของจัสมินจัสมินหันไปเห็นฟาเต้ยืนที่หน้าต่างยิ้มเย้ยเขาและอ้างกับเทโจให้เทโจไปนำน้ำมาให้ฟาเต้เข้ามาในห้องเตือนจัสมินจัสมินเยาะเย้ยเขาบอกว่าเทโจนั้นเป็นคนที่พาเธอกลับมาฟาเต้บอกว่าอย่าได้ทดสอบความอดทนของเขาให้ไปจากที่นี่ภายในคืนนี้จัสมินให้เขาไปบอกทุกคนข้างล่างได้เลยเขาไม่สามารถจะไล่เธอออกไปได้อีกแล้วเพราะเทโจอาจจะช็อกอีกครั้งเพราะเธอยังไม่หายดีคำพูดท่าทางที่ยั่วโมโหของจัสมินทำให้ฟาเต้โกรธเขาเดินออกมานอกบ้านคิดว่าจะต้องหาทางกำจัดจัสมินให้ได้กำลังจะขับมอเตอร์ไซค์ออกไปได้รับโทรศัพท์จากบูโซให้เขากลับบ้านทันทีซิมรันที่กำลังร้องไห้ดุบูโซที่เอาฟาเต้เข้ามาเกี่ยวข้องกับปัญหาพวกเขาเพราะฟาเต้ก็มีปัญหามากพออยู่แล้วบลูโซบอกหลังจากที่รู้เรื่องการโทรของชายประสงค์ร้ายเขาไม่สามารถจะเสี่ยงกับความปลอดภัยของแคนดี้ได้ซิมรันขอให้เขาสัญญาจะไม่บอกฟาเต้เรื่องชายที่สะกดรอยตามแคนดี้บูโซยอมเมื่อเห็นน้ำตาของซิมรันเมื่อฟาเต้มาหาทั้งสองเขาก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นซิมรันกับบรูโซปิดบังปัญหาของพวกเขาไม่ให้ฟาเต้รู้ซิมรันก็อ้างเกี่ยวกับบรูโซที่กำลังเครียดเรื่องเกี่ยวกับกรูปีที่เป็นห่วงกังวลเรื่องฟาเต้และเทโจ ส่วนเทโจไปที่วิทยาลัยอาจารย์ใหญ่บอกเทโจว่าเธอจะได้รับตำแหน่งคืนเนื่องจากนักศึกษาทุกคนกำลังรอคอยการกลับมาของเธอฟาเต้ยืนอยู่นอกห้องทำงานเทโจคิดว่าเขาควรให้เวลาเทโจจึงตัดสินใจออกไปจากตรงนั้น สาธิตทำอาหารเช้าให้จัสมิน จัสมินที่ครุ่นคิดอยู่เรื่องฟาเต้เอามือปัดจานโรตีที่สาธิตอยู่หล่นพื้น จัสมินขอโทษสาธิต สาธิตบอกเธอเข้าใจ ถามจัสมินว่าทำไมถึงไม่โทรแจ้งเธอก่อนหน้านี้ จัสมินก็พูดมีอารมณ์ บอกว่าเธอรู้สึกว่าครอบครัวมักจะชอบเทโจมากกว่าเธอดีราชมาที่นั่นคืนนาฬิกาให้จัสมิน สาธิตพูดถึงยัสขอเบอร์โทรเขาเพื่อที่ทางครอบครัวจะได้พูดคุยกับเขาเรื่องแต่งงาน จัสมินปฏิเสธว่าเธอยังไม่แน่ใจเกี่ยวกับตัวเขา ที่วิทยาลัยเพื่อนร่วมงานเทโจก็เล่าเรื่องเหตุการณ์ต่างๆระหว่างการแข่งขันฟุตบอลให้เธอฟัง เมื่อฟังเรื่องราวทั้งหมดเทโจก็รู้สึกขอบคุณฟาเต้จึงไปที่หอประชุมเธอมองเขาที่กำลังสอนเต้นรำให้นักศึกษา เมื่อการสอนเสร็จฟาเต้ให้นักศึกษากลับไปชั้นเรียน ส่วนเขานั่งทำงานต่อ เทโจก็เดินมาหาเสนอตัวที่จะช่วยงานเขา ฟาเต้ถามว่ายังจำบทละครที่พวกเขาเคยเล่นด้วยกันไหม เธอจำบทได้อย่างชัดเจน ทั้งคู่ก็ท่องบทสนทนาและร่วมเต้นรำด้วยกันฟาเต้ยิ้มบอกเทโจว่าเขารู้สึกเหมือนทุกอย่างกลับสู่ปกติ แต่เทโจปฏิเสธว่าเขาเปลี่ยนไปมากตั้งแต่ตอนที่เขาไม่มั่นใจในความรักเขามักจะรำคาญที่เห็นเธอคุยกับผู้ชายคนอื่น ฟาเต้บอกเพราะว่าเขากลัวที่จะสูญเสียเธอจึงได้ทำอะไรผิดพลาดไปแบบนั้น แต่ว่าตอนนี้เขารู้แล้วว่าพวกเขาถูกสร้างมาเพื่อกันและกันในโลกใบนี้ไฟดับลง ฟาเต้เปิดไฟฉายดึงความสนใจพวกเขาไปที่ภาพวาดบนกระดานดำที่สร้างขึ้น เมื่อไฟสว่าง ฟาเต้กำลังจะหันไป เทโจก็นึกถึงคำพูดทั้งหมดของคนใกล้ชิดที่เคยบอกว่าฟาเต้รักเธอและรักเธอมาก เทโจก็ตะโกนเรียกเขาวิ่งเข้าไปสวมกอด เธอบอกว่าเธอรักเขาเมื่อเก้าเดือนก่อน แม้ว่าเธอจะไม่รู้ไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง เธอต้องไม่อยู่ห่างจากเขาหรือยุติการแต่งงานกับเขา เธอต้องการจะกลับไปที่บ้านของพวกเขา ให้เขาคล้องสร้อยมงคลสูตรให้แก่เธออีกครั้ง ต่อมาเทโจและฟาเต้ได้รับการต้อนรับสู่ครอบครัวเวิร์ก พวกเขาก็เต้นรำกันเพื่อเฉลิมฉลองที่ทั้งคู่กลับมาสู่ครอบครัวด้วยกันอีกครั้ง ตะขอของเทโจหลุดฟาเต้ก็โอบกอดเธอไปที่หลังเสา เขาช่วยติดตะขอเสื้อให้และใช้ช่วงเวลาโรแมนติกร่วมกันจัสมินมาถึงพร้อมกับมาฮานและเลิฟลี่จัสมินกอดกรูปีและยักคิ้วทักทายฟาเต้ท้าทายเขาฟาเต้โกรธเขาคิดว่าเขาจะต้องบอกเทโจเกี่ยวกับความจริงของจัสมินเทโจคุยกับซิมรันซิมรันกำลังจะบอกเรื่องการตั้งครรภ์จัสมินสาธิตขัดจังหวะพวกเขาบอกเทโจว่าจัสมินกำลังวางแผนที่จะแต่งงานใหม่และได้หาผู้ชายให้ตัวเองไว้แล้วต่อมาฟาเต้ลากจัสมินไปด้านข้างเตือนเธอให้อยู่ห่างจากเทโจ ขู่ที่จะเปิดเผยเธอต่อเทโจซิมรันสังเกตเห็นพวกเขาเข้ามาขัดจังหวะจัสมินได้ทีก็ทำเป็นลมยิ่งกว่านั้นซิมรันสังเกตเห็นว่าแคนดี้หายไปจึงคิดว่าคนที่สะกดรอยได้จับตัวแคนดี้ไปทุกคนช่วยกันตามหาฟาเต้เห็นลูกบอลกลิ้งที่หน้าบ้านข้างรถจึงเข้าไปดูพบว่าแคนดี้นั่งอยู่ข้างรถโดยกำลังกินช็อกโกแลตบูโซวิ่งเข้ามาสวมกอดพอรู้ว่าแคนดี้ออกมาเก็บลูกบอลแล้วมีลุงใจดีให้ช็อกโกแลตเขาก็ปัดตะกร้าช็อกโกแลตด้วยความโกรธเทโจก็ดุแคนดี้ว่าไม่ควรจะรับของจากคนแปลกหน้าที่ในบ้านซิมรันได้รับโทรศัพท์จากชายลึกลับเขาบอกเธอว่าแคนดี้ก็อยู่ที่บ้านพวกเขาแต่เตือนเธออีกครั้งว่าเขาสามารถทำอะไรก็ได้ด้วยความโกรธและตัดสายทิ้งซิมรันวิ่งมาหาแคนดี้แล้วร้องไห้ครอบครัวก็สงสัยทำไมซิมรันถึงได้มีปฏิกิริยาเป็นห่วงแคนดี้อย่างมากมายขนาดนั้น ต่อมาฟาเต้เทโจเล่นกับแคนดี้ในห้องนิโมก็เยาะเย้ยเทโจถามว่าเมื่อไหร่เธอจะให้ลูกแก่เขาสาธิตได้ยินการสนทนาทั้งหมดจึงเข้าไปปลอบเทโจที่ในห้องครัวบอกว่าคำพูดของนิโมอาจจะฟังดูหยาบคายแต่ความตั้งใจของนิโมนั้นก็ไม่ผิดฟาเต้ยืนแอบฟังนอกห้องครัวก่อนที่จะผละไปในตอนกลางคืนเทโจเข้ามาในห้องก็รู้สึกเครียดที่ได้เห็นการตกแต่งในห้องใหม่ฟาเต้เข้ามาขอโทษแทนแม่ของเขาที่อาจจะหวังดีเขาก็ปลอบเธอให้รู้สึกดีขึ้นฟาเต้เทโจเล่นวิดีโอเกมด้วยกันเพื่อขจัดบรรยากาศที่ตรึงเครียดก่อนเข้านอนเทโจนอนครุ่นคิดถึงคำพูดนิโมและสาธิตเมื่อเธอหลับไปฟาเต้ตื่นขึ้นมาใช้ตุปัดตาเธอมัดที่ข้อมือเขาเพื่อให้รู้สึกถึงความใกล้ชิดเทโจกำลังแต่งตัวหน้าโต๊ะเครื่องแป้งเธอได้รับข้อความจากจัสมินเมื่อเห็นข้อความเทโจจำได้ว่าจัสมินเคยเข้ามาคุยกับเธอในห้องว่าฟาเต้เกลียดจัสมินคิดว่าเธอต้องการจะแยกเทโจกับฟาเต้ จาสมินเล่นละครบอกข้อกล่าวหาของฟาเต้ทั้งหมดเป็นเรื่องเท็จเทโจแต่งตัวเสร็จจึงเข้ามาคุยกับฟาเต้เธออยากคุยเรื่องจาสมินบอกว่าเธอรู้สึกผิดที่จาสมินและลูกไม่มีอัมริกก็เพราะเธอฟาเต้พยายามโน้มน้าวว่านั่นเป็นแผนการของจาสมินแต่เทโจไม่ได้เชื่อให้ฟาเต้สัญญาว่าเขาจะปฏิบัติต่อจาสมินอย่างสันติฟาเต้ให้เทโจสัญญาเช่นกันว่าเธอจะไม่ปล่อยให้คนอื่นใช้ประโยชน์จากอารมณ์ของเธอฟาเต้ให้เทโจไปทำธุระเขาเข้าไปในห้องน้ำคิดว่าจาสมินล้างสมองเทโจสร้างภาพให้เทโจเชื่อว่าจาสมินเป็นคนดีซึ่งมันอันตรายมากสำหรับเทโจเขาจะต้องทำอะไรบางอย่างแล้วเช้าวันรุ่งขึ้นมาฮีซิมรันก็ผูกด้ายรักกีให้กับฟาเต้พวกเขารำลึกถึงความทรงจำกับอัมริกอภิราชและนวราชมาถึงบ้านครอบครัวเวิร์กเพื่อจะรับการผูกด้ายวันรักคีจากเทโจส่วนดีราชไม่ได้มาด้วยเพราะติดสอบหลังจากนั้นเทโจฟาเต้ไปโรงพยาบาลหมอแนะนำให้เทโจทำการตรวจอัลตราซาวด์ฟาเต้ถามเหตุผลหมอก็เปิดเผยว่าเทโจต้องการจะเริ่มต้นครอบครัวทำให้ฟาเต้ประหลาดใจต่อมาเมื่อตรวจเสร็จหมอแจ้งเทโจและฟาเต้ว่าเทโจไม่สามารถจะตั้งครรภ์ได้เนื่องจากท่อนำไข่ของเธอได้รับความเสียหายระหว่างการแท้งลูกเทโจเสียใจหนักที่เธอไม่สามารถจะเป็นแม่ได้ฟาเต้ก็ปลอบใจเธอเมื่อออกมาด้านนอกเทโจเสียใจหนักฟาเต้ปลอบห้ามเธอไม่ให้ไปจากเขาเทโจบอกว่าเธอจะทำให้ชีวิตของเขาพังเพราะไม่สามารถมีลูกให้เขาได้ฟาเต้ปลอบเธอว่าเขาต้องการเพียงเทโจของเขาเท่านั้นไม่ได้ต้องการอย่างอื่นส่วนที่บ้านครอบครัวฟาเต้นิมโมก็ยุยงกรูปีและย่าให้คุยเทโจเรื่องทายาทให้กับครอบครัวเมื่อฟาเต้เทโจกลับมากรูปีก็บอกพวกเขาว่าเธออยากจะอุ้มหลานเทโจวิ่งไปในห้องน้ำและร้องไห้ส่วนฟาเต้ก็นั่งเศร้าอยู่ที่หน้าประตูเทโจเปิดประตูมาฟาเต้ยืนขึ้นขอร้องให้เธอคุยกับเขาเขากุมใบหน้าเธอบอกเธอว่าเขาไม่ได้ต้องการลูกต้องการเทโจของเขาเท่านั้นกรูปีได้ยินทุกอย่างทำให้ถาดล่วงจากมือเธอก็รีบไปจากที่นั่นฟาเต้ก็รีบตามกรูปีไป ส่วนซิมรันมาส่งแคนดี้ที่โรงเรียนสังเกตว่ามีชายคนหนึ่งติดตามมาเธอจึงสั่งแคนดี้ห้ามออกจากนอกโรงเรียนจนกว่าเธอจะมารับซิมรันกลับบ้านโทรหาคนสะกดรอยขู่ว่าเธอจะรายงานกับตำรวจหากเขาเข้ามาใกล้แคนดี้อีกชายคนนั้นก็เพียงแค่เยาะเย้ยซิมรันจากนั้นตัดการเชื่อมต่อเนื่องจากเขากลัวว่าเธอจะจำเสียงเขาได้และรู้ว่า คนที่สะกดรอยตามนั้นคืออดีตสามีของเธอหรือพ่อของแคนดี้ทันทีที่วางสายมีคนเคาะประตูซิมรันไปเปิดประตูเอาใจกันจะฟาดนึกว่าเป็นชายคนนั้นบรูโซพยายามหยุดเธอกอดเขาและเปิดเผยทุกอย่างให้บรูโซฟังส่วนที่ในห้องกรูปีร้องไห้บอกกับฟาเต้ว่าครอบครัวพวกเขาจะไม่มีทายาทอีกแล้วพวกเขาจะบอกปู่ย่าอย่างไรฟาเต้พยายามปลอบกรูปีเทโจก็ร้องไห้อย่างเงียบๆเมื่อได้ยินจากนอกห้องฟาเต้ให้ความมั่นใจกับกรูปีเพื่อจะหาทางออกเช้าวันรุ่งขึ้นฟาเต้พบจัสมินบอกเธอว่าเขาจะทำข้อตกลงกับเธอจัสมินสงสัยถามว่าเขาต้องการอะไรฟาเต้บอกเธอว่าเขาต้องการจะให้เธอคลอดลูกที่บ้านของเขาเพื่อแลกกับการที่เขาไม่เปิดเผยเรื่องเธอต่อเทโจและตำรวจเขาไม่สนใจว่าเธอจะอยู่บ้านนี้ด้วยหรือไม่หรือจากไปจัสมินสงสัยทำไมเขาถึงยอมให้เธออยู่ภายในบ้านเขาตอนกลางคืนฟาเต้เห็นเทโจนั่งอยู่ที่มุมห้องเขาเข้าไปนั่งกับเธอเพื่อปลอบโยนบอกว่าพวกเขาสามารถที่จะรับเลี้ยงเด็กได้เทโจบอกแต่ว่าทางครอบครัวนั้นจะไม่ยอมรับพวกเขาในเวลาเดียวกันซิมรันก็เห็นใครบางคนเดินเตร่อยู่นอกบ้านและออกไปข้างนอกเธอพบซองที่มีรูปตัวเองบรูโซแคนดี้อยู่ในนั้นส่วนครอบครัวเวิร์กก็ร้องไห้เมื่อรู้ว่าเทโจไม่สามารถให้กำเนิดลูกได้นิมโมก็เหน็บแนมเทโจที่ไม่สามารถมีลูกได้เรียกเธอว่าตัวโชคร้ายฟาเต้กรูปีก็ดุนิมโมที่พูดจาดูถูกเทโจจัสมินมาถึงบอกว่าเธอจะมอบทายาทให้กับพวกเขาจัสมินตำหนินิมโมโดยที่เทโจมองอยู่ไม่ไกลที่มุมหนึ่ง
As you fade away. As you fade away.